คลิปที่แล้วยังไม่จบ ชมกันต่อได้เลยจ้า
ที่นี่จึงเป็นแหล่งเรียนรู้ยังไงล่ะ มาลองกองแกง
เฮ้ยเฮ้ยพอแล้ว แม่อยากรู้จัง เขาเรียนรู้และทำอะไรกันบ้าง
งานหลักๆก็มีอยู่หลายอย่างนะ
ที่นี่เขาอนุรักษ์และฟื้นฟูระบบนิเวศ มีการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ฟื้นฟูป่าไม้ ควบคุมไฟป่า
ปรับเปลี่ยนพันธุ์ไม้ในแปลงป่าปลูกเดิม มีการเพาะกล้าไม้
เพาะเลี้ยงขยายพันธุ์สัตว์ป่า โดยเฉพาะเนื้อทราย แล้วปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
สร้างจิตสำนึกอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ป่าชายเลน ปรับปรุงแหล่งน้ำเพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศ
โอ้โห มิน่าล่ะ พืชพันธุ์สัตว์ป่าที่นี่ถึงอุดมสมบูรณ์ นี่แหละคือสิ่งที่เราอยากจะมาเรียนรู้
ที่นี่มีการอนุรักษ์ดินและน้ำ มีการฟื้นฟูปรับปรุงดิน ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชตระกูลถั่ว
ใช้ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยพืชสด แทนปุ๋ยเคมี
ปลูกหญ้าแฝกเพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน และกักเก็บความชุ่มชื้น
มาลองกองแกงแม่หญ้าที่มหัศจรรย์แบบนี้ น่าจะไปปลูกที่เมืองเราบ้างนะ
งานศึกษาพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อม มีโครงการศึกษาทดลองใช้พลังงานธรรมชาติ ศึกษาสำรวจทรัพยากรป่าไม้
มีจัดทำแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ การเพาะเลี้ยงพันธุ์ไก่เขียวห้วยทราย และขยายพันธุ์พืชเพื่อส่งเสริมอาชีพ
มีโครงการศึกษาทดลองรูปแบบการพัฒนาป่าไม้ และส่งเสริมการเกษตรแบบยั่งยืน
แหมฟังมาขนาดนี้อยากจะเอาไปลองทำบ้าง คงจะช่วยได้เยอะ
แล้วมีอะไรอีกไหมเนี่ย จะได้ถ่ายคลิปเก็บไว้ ยังมีอีกนะ มีการขยายผลและถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านสภาพแวดล้อม เช่น การขยายผลการใช้ประโยชน์หญ้าแฝก
การถ่ายทอดข้อมูลดินและการใช้ที่ดิน ขยายผลเทคโนโลยีการเกษตร
มีการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม เช่นส่งเสริมเกษตรกรเพาะชำกล้าไม้หายาก
การเลี้ยงโคนม อาชีพการปลูกไม้ดอกไม้ประดับ ปลูกผักปลอดสารพิษ อุตสาหกรรมในครัวเรือน
รวมกลุ่มเกษตรกร โครงการพัฒนาเยาวชนและสตรี มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียน
มาลองกองแกงศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายเนี่ย มีครบวงจรจริงๆนะ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ที่นี่มีการจัดหาน้ำและบริการจัดการน้ำ จัดการและจำแนกการใช้ประโยชน์ที่ดิน
แถมยังมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ และพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกด้วย
โอ้โห จากสภาพอันแห้งแล้งพลิกฟื้นกลับคืนสู่ความอุดมสมบูรณ์ กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวและเรียนรู้
มีป่าเขา ต้นน้ำลำธาร ฝูงสัตว์เนื้อทรายก็มากมาย สมชื่อห้วยทรายจริงๆ
ใช่แล้ว ที่นี่ประสบผลสำเร็จและเป็นต้นแบบที่ดี ในการนำไปประยุกต์ใช้เพื่อการพัฒนาในพื้นที่อื่น ๆ ที่มีลักษณะปัญหาใกล้เคียงกัน
เมืองไทยอุดมสมบูรณ์ ทุกครัวเรือนมีอาชีพ พึ่งตนเองได้บนพื้นฐานความพอเพียง
แหมอยากจะเป็นคนไทยจัง ที่นี่ช่างน่าอิจฉาจริงๆ
มาลองกองแกงแต่พวกเราต้องกลับนะพระองค์ ช่องว่างระหว่างมิติกำลังจะเปิด
เฮ้อเสียดายจัง มาที่นี่ได้ความรู้เยอะเลย แต่ก็ต้องไปซะแล้ว
ไม่เป็นไร ไว้คราวหน้าค่อยมาใหม่ก็ได้ ชาวบ้านอย่างเรายินดีต้อนรับเสมอ
เรามีโฮมสเตย์ด้วยนะ ไว้บริการนักท่องเที่ยว แล้วจะได้เรียนรู้อะไรอีกหลายอย่างเชียวละ
งั้นก่อนไปเรามาถ่ายเซลฟี่ร่วมกันก่อน จะเอาไปอัพเฟซบุ๊กค่ะ มามาทุกคนเลย ยิ้มนะคะ
ขณะนี้ช่องว่างระหว่างมิติกำลังจะเปิด เจ้าชายและบลูสกายต้องยืนยันพาสเวิร์ดเพื่อผ่านมิติอีกครั้ง
Let's go ลองกองแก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 งไปแล้ว
ทันใดนั้น ช่องว่างระหว่างมิติเปิดขึ้นอีกครั้ง เจ้าชายและบลูสกายก็จำต้องกลับออกไป ทั้งสองหายวับไปกับตา แต่หนูพิมพ์และชาวบ้านจะไม่ลืมการมาเยือนของเจ้าชายอย่างแน่นอน
ลองกองแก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 ง
ติดตามชมแอนิเมชันการ์ตูนของศูนย์สารสนเทศสำนักงานกปร.ได้ใหม่ ตอนหน้านะคะกองเกงกองเกงกองเกง